ฮอยไทยอีสานสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเฮาก็สิพามารู้จักสรรพคุณทางยาสมุนไพรของต้นยอเนาะจ้ะ ต้นยอถือว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเด้จ้ะที่ถูกนำมาใช้รักษาโรคหลายๆโรคเลยจ้ะแล้วส่วนที่จะถูกนำมาใช้เป็นยาสมุนไพรเนาะจ้ะนั่นก็คือ หน่วยยอแล้วก็ใบของต้นยอเนาะจ้ะสองอย่างนี้จะถูกนำมาปรุงเป็นยาสมุนไพรจ้ะ แล้วปัจจุบันนี้เนาะจ้ะหน่วยของยอก็ยังถูกนำมาใช้รักษาโรคหลายๆโรคเด้จ้ะเป็นการใช้ธรรมชาติในการบำบัดโรคเนาะจ้ะก็อย่างเช่นพวกโรคไขข้อโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเนาะจ้ะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะจ้ะที่น้ำคั้นจากหน่วยยอเนี่ยจะได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายเนาะจ้ะเพราะว่าน้ำคั้นจากลูกยอเนี่ยเนาะจ้ะ จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระจ้ะซึ่งมีส่วนช่วยในการต่อต้านมะเร็งเนาะจ้ะ แล้วสรรพคุณของหน่วยยอเนาะจ้ะก็ยังเป็นยาบำรุงกำลังเฮ็ดให้เจริญอาหารกินข้าวแซ่บเนาะจ้ะแก้หอบหืดเนาะจ้ะอันนี้ก็คือสรรพคุณทางยาของหน่วยยอเนาะจ้ะ แล้ววิธีนำมาปรุงเป็นยาเนาะจ้ะก็คืออ่าลูกยอสุกเนาะจ้ะประมาณ สามถึงห้า หน่วยเนาะจ้ะเอามาคั้น คั้นเอาแต่น้ำเนาะจ้ะพอได้น้ำคั้นลูกยอแล้วเฮาก็ดื่มกินก่อนอาหารประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะจ้ะก็จะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำย่อยเนาะจ้ะช่วยให้เจริญอาหารแล้วก็เป็นยาบำรุงกำลังไปในตัวจ้ะถ้ากินเป็นประจำเนาะจ้ะก็จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายบรรเทาอาการหอบหืดแก้ปวดตามข้อได้จ้ะอันนี้ก็คือสรรพคุณของหน่วยยอเนาะจ้ะรู้จักสรรพคุณของหน่วยยอแล้วเฮาก็มารู้จักสรรพคุณทางยาของใบยอเนาะจ้ะใบยอก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรดีบ่แพ้หน่วยจ้ะ ก็อย่างเช่นเป็นยาลดความดันโลหิตแก้เบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ ยังช่วยบรรเทาอาการเป็นไข้ปวดหัวเนาะจ้ะหรือว่า จะเอาใบสดเนาะจ้ะมาตำพอกแผลสดจ้ะจะช่วยบรรเทาอาการปวดป้องกันแผลอักเสบได้นำจ้ะอันนี้ก็คือสรรพคุณทางใบเนาะจ้ะแล้ววิธีที่เราจะนำใบยอเนาะจ้ะมาปรุงเป็นยาลดความดันเลือดแก้เบาหวานเนาะจ้ะก็คือ เอาใบยอเนาะจ้ะประมาณ สิบถึงสิบห้า ใบจ้ะ เฮาก็มาบีบพอให้ใบยอมันส่ำเนาะจ้ะแล้วก็ไปต้มใส่กับน้ำหนึ่งลิตรจ้ะ เคี่ยวจนเหลือหกร้อยมิลลิลิตรเนาะจ้ะ จากนั้นเฮาก็กรองเอาแต่น้ำเนาะจ้ะเอามาแบ่งดื่มกินเนาะจ้ะดื่มกินสามเวลา กินเป็นประจำเนาะจ้ะวิธีนี้จะช่วยลดความดันเลือดลดน้ำตาลในเลือดบรรเทาอาการเบาหวาน แล้วก็ยังช่วยรักษาทางเดินปัสสาวะอักเสบได้นำจ้ะ สำหรับวิธีนี้เนาะจ้ะ แล้วคำว่ากินเป็นประจำเนาะจ้ะ ก็คือควรจะเฮ็ดกินอาทิตย์ละ สามสี่ มื้อก็พอจ้ะ หรือว่าเฮ็ดกินติดต่อกันจนกว่าความดันเลือดมันจะอยู่ในเกณฑ์ปกติ น้ำตาลในเลือดมันจะลดลงอยู่ในเกณฑ์ปกติเนาะจ้ะ แล้วก็จั่งเซากินติดต่อกันเนาะจ้ะ เปลี่ยนมาเป็นให้กินอาทิตย์ละ สามถึงสี่ มื้อก็พอจ้ะ เพื่อเป็นการช่วยลดความดันเลือด แก้เบาหวานเนาะจ้ะ แล้วที่ว่ามานี่ก็คือสรรพคุณทางยาของหน่วยยอแล้วก็ใบยอเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฮอยไทยอีสานแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ